แม่คันนี้ครับ กรณีพิเศษเอามาแนะนำให้สำหรับท่านที่ หนึ่งสาย food truck นะครับ สายออฟฟิศ สายท่องเที่ยว คันนี้เป็นเขาเรียกอะไรอะตัวลากพ่วงอะตัวพ่วงลากหรือลากพ่วงนี่แหละครับ คือ ต่อกับ กระบะรถกระบะนะครับ แล้วก็วิ่งลากไปได้เลยนะครับ สภาพมันเขาทำแบบอย่างดีงานแบบระดับพรีเมียมไงเห็นแล้วมันก็อดใจไม่ไหวเฮ้ยมันหล่อเว้ยเฮ้ยอันนี้เขามาแนวร้านอาหารนะครับเคลื่อนที่เหมือนเราเอารถกระบะนะ แล้วก็ติดหัวบอลลากไปนะครับแล้วเราจะไปลงตรงไหนเราก็ไปแปะไว้ตรงนั้นนั่นแหละ คือไอ้ตรงเนี้ยผมมีก็มีแนวคิดว่ามันไม่ใช่แค่ร้านอาหาร แต่ร้านอาหารมันมันเป็นเป็นยอดนิยมไงมันถอนทุนคืนได้นะ สภาพก็ทำมาอย่างดี บางคนทำไปเป็น ออฟฟิศเคลื่อนที่ไปเป็นห้องนอนเคลื่อนที่ก็ทำได้นะฮะโหอันนี้เนี่ยเหมือนร้านค้าดีๆหนึ่งร้านเลยนะ เนี่ยมีมีอะไรอะบานบานเลื่อนน่ะเนี่ย บานเลื่อนเหล็กลงมาปิดอะมันคือร้านค้าเลยนะครับ เอาไปจอดในเครื่องครัวนี่ก็เล่นแบบเตาแบบร้านอาหารนะครับ เตาไทยเตาจีนครบเขาบอกรถมีครบทุกระบบนะครับ ระบบน้ำระบบไฟคุณดูข้างบนนี่มีกล้องวงจรปิดด้วยอะ โอ้โห ผมเห็นแล้ว นี่ทำของเกรดดีมากใช้ใช้ใช้กล้องวงจรปิดไหม เห็นไหมฮะ คืออุปกรณ์เขาติดมาให้โหลดแล้วอะคุณแค่ว่าคุณไปจอดที่ไหนแล้วคุณก็จำไฟเข้าอะนะ นี่ถ้าเป็นระบบโซลาร์เซลล์ข้างบนด้วยก็คงยอดเยี่ยม นี่ มีถังแก๊สไว้บนรถด้วย มีที่นั่งพักด้วยเฮ้ย นะ ก็คือเป็นห้องครัวครบเครื่องนะฮะ มาแนวร้านฝรั่งนะ โอ้โห มีทีวีด้วยเฮ้ย มีทีวี คือไปจอดแปะที่ไหนก็ได้นะ เคลื่อนที่ไปได้ทุกที่ที่คุณอยากไปนะ เป็นรถมอเตอร์โฮมพ่วงท้ายนะ วันธรรมดาก็ขับรถคือมีรถคันเดียวก็พอ แล้วก็ลากคันนี้ไปถ้าจะไปแปะที่ไหนนะ ออกแบบดูดีจังเลย มีถังเก็บน้ำด้วยแล้วว่าคันเดียวพร้อมนะครับ นี่ถ้าไม่ค้าขายก็เป็นบ้านนอนได้คอนโดห้องเลยไหมนะ <laughs> เอ้ยได้อพาร์ตเมนต์ห้องเลยนะ ว้ายอดเยี่ยมครับยอดเยี่ยมเดี๋ยว โทษที อ่าสามแสน ห้าหมื่นบาทนะครับสามแสนห้าหมื่นบาทบอกราคาเลยแล้วกันนะครับ ราคาสูงไม่สูงขึ้นอยู่กับความพอใจของท่านแล้วก็คุณภาพงานนะครับ ดูอย่างนี้คุณภาพงานนะถึงอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าอยู่ที่ว่าท่านจะชอบขนาดไหนนี่คือ ภาพโดยรวมของรถคันนี้นะครับ ใช้วัสดุดีๆ ของดีๆทั้งนั้นเลยนะ ก็ยอดเยี่ยมนะครับ ยอดเยี่ยมอืมก็สนใจต้องติดต่อดูแล้วกันนะครับ สามแสนห้าหมื่น บาทครับผมขอให้โชคดี